กล่อง Wi-Fi แบบใส่ซิม เอ ไอ เอส ตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ผมว่าคงมีคนอยากรู้ก่อนไปซื้อส่งได้ไกลสุดเท่าไหร่ครับ แล้วระยะไกลๆไม่จ่อแบบนี้สัญญาณแรงอยู่ประมาณไหน กล่อง Wi-Fi ใส่ซิม เอ ไอ เอส แบบไร้สาย ใส่ซิมมือถือ แล้วปล่อย Wi-Fi รับสัญญาณ Wi-Fi อยู่ใกล้ๆสัญญาณแรงสัญญาณเต็ม ถ้าเดินออกไปไกลๆสัญญาณจะแรงไหม ไปดูคลิปนี้ครับครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัว เอ เอส Wi-Fi นะครับหรือว่าเจ้ากล่องปล่อย Wi-Fi ใส่ซิมของ เอ เอส เนี่ยนะฮะตอนนี้ผมซื้อมาใช้นะสั่งมาจาก Lazada นะครับก็ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ว่ามารีวิวให้ทุกคนดูหลายๆคนถามว่ามันใช้ดีไหมนะครับแล้วมันไม่ต้องเสียบไฟใช่ไหมมันไร้สายใช่ไหมเนี่ยฮะปกติมันจะมีแบตเตอรี่นะฮะเสียบนะครับแล้วก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงเนี้ยนะครับแค่นี้เองแล้วเราก็ใส่ซิมด้านหลังมันก็จะไร้สายนะครับก็เป็นเหมือนใช้โทรศัพท์ปล่อย hotspot Wi-Fi แหละแต่ว่าสัญญาณมันน่าจะแรงกว่านะครับเพราะว่ามันมีเสาอากาศอะเห็นไหมลองมาดูว่าถ้าเราเอาไปตั้งไว้ไกลๆเดี๋ยวผมจะลองเอาไปตั้งแบบว่าไว้ไกลๆเลยแล้วก็เดินมาดูว่ามันจะได้สักประมาณกี่เมตรเอาถ้าว่าเอาเป็นเมตรเนี่ยมันก็ต้องถือตลับเมตรอีกเดี๋ยวผมนับเป็นเก้าเอาแล้วกันนะครับรับนะครับสัญญาณจาก Wi-Fi จาก เอ เอส Mobile ตัวนี้ตอนนี้สัญญาณแรงเพราะว่ามันอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าขีดสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันจะลดไปขนาดไหนเดี๋ยวลองเล่นพวก YouTube อะไรดูเรื่อยๆก็ได้นะครับว่ามันยังเล่นได้ไหมถ้ามาไกลๆแล้วนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกว้างหน้าบ้านนะครับเอาตั้งไว้ตรงนี้แหละนะครับลองดูนะครับห่างจากบ้านผมประมาณนี้นะขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเดินแล้วก็นับก้าวไปดูว่ามันยังสัญญาณมันยังแรงอยู่ไหมนะครับที่มันสว่างไปหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดูแล้วกันผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันไปนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะสามสิบเก้านะครับนู่นน่ะตั้งขาวๆอยู่นู่นน่ะเห็นไหมสามสิบเก้าไม่รู้กี่เมตรนะลองประมาณเอาดูแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูสัญญาณ Wi-Fi เป็นไง ที่มืดๆหน่อยอ่ะเหลือสามขีดเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดู YouTube ให้ดู
อยากให้เธอ ยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี
ดูนะประมาณสามสิบเก้า
เธอในใจโปรดกลับ
ยังเล่น YouTube ได้อยู่นะครับ
หากัน
นะครับผมคำถามนี้นะครับถามว่ามีคนอยากรู้ว่าไกลสุดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองไปอีกก็ได้นะครับ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ตอนนี้มีอยู่สามขีดอยู่เลยนู่นเห็นไหม ประมาณห้าสิบเมตรได้แต่ผมว่านะ ก็ยังมีอยู่สามขีด ว่าสักประมาณร้อยเมตรจะเล่น YouTube ได้อยู่ไหม
ไม่ขออะไรถ้ายังรักกัน ช่วยกลับมายืนข้างฉันสักครั้งได้ไหม
ตอนนี้ผมเดินมาได้สักประมาณ หนึ่งร้อยเมตร นะครับ จากกล่อง Wi-Fi อ่ะ แต่ว่าเหลือประมาณสองขีด
ยังยืนอยู่ตรงนี้
ถ้าขนาดเนี้ยนู่นน่ะเห็นไหมขาวๆด้วยน่ะ
ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี ยังมีแต่เธอในใจโปรดกลับมา
ห้าสิบเมตร สบายสบาย นี่สี่ขีด
จะได้ไหม
นู่นน่ะ ห้าสิบเมตรสบายสบายนะครับ
ขอ อะไรถ้าไม่ยืน
โอเคนะครับทำการทดลองเรียบร้อยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creater ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ